สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำผัดเผ็ดกบสมุนไพรใส่ไข่ผำ
ค่ะสำหรับ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมนู ผัดเผ็ดกบสมุนไพรใส่ไข่ผำนะคะ ส่วนประกอบที่ใช้มีอะไรบ้างคะ กระชาย พริกแดงจินดา กบ เครื่องแกง ใบมะกรูด กระเพราและก็โหระพา และที่จะลืมไม่ได้ก็คือนางเอกของเรานะคะ ก็คือไข่ผำนะคะ เป็นการเสริมโปรตีน เดี๋ยวเรา นอกจากนี้ก็จะมีเครื่องปรุงรส น้ำมัน ซอสปรุงรส น้ำตาล ชูรส รสดี อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากใส่น้ำมันพืชไม่ต้องเยอะนะคะ ตามด้วยเครื่องแกง ผัดให้เหลืองพอประมาณ ตามด้วยกบเลยจ้า นำกบลงไปผัดให้สุก ระหว่างช่วงที่ผัดถ้ามันแห้งจนเกินไปเราก็จะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำซุป ผัดกบจนสุกแล้วเราก็จะเริ่มทำการปรุง ใส่ซีอิ๊ว หรือว่าซอสปรุงรสตามด้วย น้ำตาลชูรสรสดีตามชอบใจเลยจ้า เมื่อกบสุกแล้วเราก็จะใส่ไข่ผำนะคะ เพื่อเพิ่มโปรตีนเพิ่มคุณค่าทางอาหารนะคะ ไข่ผำสามารถใส่ได้ทุกเมนูเลยนะคะ จากนั้นก็ผัดจนไข่ผำสุก ตามด้วย เครื่องเคียงนะคะ พวกผักเพื่อเพื่อผักต่างๆเพื่อดับกลิ่นคาว โอ้ และแล้ว
ในกล้องจะภาพจริงไม่สวย
ผัดเผ็ดกบของเรา สีสันออกมาหน้าตาน่ารับประทานมาก สุดท้ายนางเอกของเรา ใบกะเพรา ผัดจนสุกและตักเสิร์ฟได้เลยจ้า ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า เห็นไหมคะ สีสันน่ารับประทานนะคะ
และแล้วนะครับ ผัดเผ็ดกบของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย พร้อมรับประทาน เรามากินกันได้เลยครับ นี่
ได้รสชาติผัดเผ็ดกบใส่ไข่ผำมื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บครับ
รสชาติมันเป็นจั่งใด
ก็คือผัดเผ็ดกบธรรมดา
อืม เพราะว่าไข่
รสชาติไม่เปลี่ยนแปลง
อืม รสชาติบ่เปลี่ยนแปลง แซ่บบ่พ่อ รู้สึกว่าเหม็นเขียวไข่ผำบ่
อืม
ว่าไงเด็กๆแซ่บบ่
อร่อย <coughs> อร่อยครับ
เหม็นเหม็นหยังเหม็นไข่ผำเหม็นหยังบ่หรือว่าปกติเหมือนผัดเผ็ดกบ
ไม่ได้กินอะไร